สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งสู่แก่นแท้ของจิตวิญญาณแห่งชัยชนะ ของหนึ่งในนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล คริสเตียโน่ โรนัลโด ชายผู้ที่ถูกลิขิตให้เป็นตำนาน แต่เส้นทางของเขากลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มีวันที่เขาเกือบจะพังทลายลงด้วยคำดูถูกจากคุณครู ผู้ซึ่งมองข้ามความฝันอันยิ่งใหญ่ของเด็กชายผู้ยากไร้คนนี้ กำเนิดเพชรในตม ความยากจน และเสียงสะท้อนของลูกหนัง คริสเตียโน่ โรนัลโด ดอสซานโตส อาเวโร ถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2528 ในเมืองฟุงชาว เกาะมาเดรา ประเทศโปรตุเกส ไม่ใช่ในปราสาทหรูหรา แต่เป็นบ้านหลังเล็กๆ ที่แสนจะธรรมดา ในย่านที่แทบไม่มีใครรู้จัก ชีวิตในความมืดมิดของความยากจน เขาเป็นลูกคนสุดท้องในครอบครัวที่ยากจน พ่อของเขาติดสุรา ทำงานเป็นคนทำสวนเล็กๆ น้อยๆ ขณะที่แม่เป็นแม่บ้านผู้เสียสละ ชีวิตในวัยเด็กของโรนัลโดนั้นห่างไกลจากความหรูหรา เขาเรียนรู้ที่จะอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย และนั่นคือรากฐานของความแข็งแกร่ง ฟุตบอลคืออากาศที่หายใจ แต่ท่ามกลางความลำเค็ญ ฟุตบอลคือแสงสว่างเดียวในชีวิตของเขา โรนัลโดหลงใหลในการเตะบอลอย่างบ้าคลั่ง ใช้เวลาทุกนาทีที่มีอยู่กับลูกฟุตบอลเก่าๆ ในตรอกซอกซอยของชุมชนนั่นเอง เสียงกระทบลูกบอลคือดนตรีในชีวิตของเขา และการเลี้ยงบอลหลบเพื่อน คือศิลปะที่เขารังสรรค์ เมล็ดพันธุ์แห่งชัยชนะ ตั้งแต่เด็ก โรนัลโดแสดงออกถึงความกระหายชัยชนะอย่างรุนแรง เขาไม่ชอบความพ่ายแพ้แม้แต่ในเกมง่ายๆ และพร้อมจะแสดงอารมณ์ออกมาอย่างตรงไปตรงมาหากไม่พอใจ นั่นคือเมล็ดพันธุ์ของนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ ที่จะเติบโตขึ้นเป็นตำนานในอนาคต วันที่คำดูถูกบาดลึก จุดพลิกผันแห่งชะตากรรม เมื่ออายุ 12 ปี โรนัลโดต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเด็กชายคนหนึ่ง เขาจากบ้านเกิดบนเกาะมาเดรา เพื่อไปร่วมอะคาเดมี่ของสโมสรยักษ์ใหญ่ สปอร์ติ้งลิสบอน บนแผ่นดินใหญ่ของโปรตุเกส การจากลาครอบครัวในวัยเพียงเท่านี้ คือการเดิมพันครั้งใหญ่เพื่อความฝันอันยิ่งใหญ่ โรคใหม่ที่โหดร้าย ชีวิตในลิสบอนนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับชีวิตที่มาเดรา เขาต้องปรับตัวกับเมืองใหญ่ที่ไม่คุ้นเคย ภาษาถิ่นมาเดราที่เขาพูดทำให้เขาถูกเพื่อนร่วมทีมล้อเลียนและโดดเดี่ยว ความหงุดหงิดจากการปรับตัวและความรู้สึกโดดเดี่ยวทำให้เขายิ่งเป็นคนเจ้าอารมณ์และมีปัญหา คำดูถูกที่ฝังลึกในวิญญาณ และแล้วก็มาถึงวันที่ชะตากรรมถูกเขียนขึ้นใหม่ ในห้องเรียนแห่งหนึ่งในลิสบอน คุณครูถามนักเรียนแต่ละคนว่า เมื่อโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร เมื่อถึงตาโรนัลโด ดวงตาของเขากลับเปล่งประกาย และตอบอย่างมั่นใจสุดเสียงว่า ผมอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมา ไม่ใช่คำชื่นชม ไม่ใช่กำลังใจ แต่เป็นเสียงหัวเราะเยาะจากเพื่อนร่วมชั้น และที่เลวร้ายกว่านั้นคือคำพูดที่เชือดเฉือนหัวใจจากคุณครู ผู้ซึ่งควรจะเป็นผู้จุดประกายความฝัน ครูคนนั้นมองมาที่โรนัลโดด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยาม พร้อมกับกล่าวคำพูดที่เขาจะไม่มีวันลืมว่า เธอไม่มีทางเป็นนักฟุตบอลได้หรอก การเป็นนักฟุตบอลมันยากเกินไป เธอควรจะเรียนหนังสือให้ดีๆ และหางานทำที่มั่นคงจะดีกว่า ไฟแค้นที่สุมในอก คำพูดนั้นราวกับมีดที่กรีดลึกเข้าไปในจิตใจของเด็กชายวัย 12 ปี โรนัลโดรู้สึกเจ็บปวด โกรธแค้น และผิดหวังอย่างถึงที่สุด แต่แทนที่จะยอมแพ้และปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นทำลายความฝัน เขากลับเปลี่ยนความเจ็บปวดนั้นให้กลายเป็นไฟแค้นอันร้อนระอุที่สุมอยู่ในอก เขาไม่เคยลืมใบหน้าของครูคนนั้น ไม่เคยลืมเสียงหัวเราะเยาะของเพื่อนร่วมชั้น และไม่เคยลืมคำพูดที่ดูถูกเหยียดหยามนั่นเลยแม้แต่วินาทีเดียว มันกลายเป็นเหมือนคำสาบานที่เขามีต่อตัวเอง เขาจะต้องพิสูจน์ให้ครูคนนั้นเห็นว่า เขาคิดผิด เขาจะต้องก้าวขึ้นไปเป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ให้ได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของความมุ่งมั่นอันบ้าคลั่ง ที่จะผลักดันเขาไปสู่จุดที่ไม่มีใครคาดคิด สู่บัลลังก์โลก การไถ่ถอนด้วยความสำเร็จ หลังจากวันที่ถูกดูถูก โรนัลโดกลายเป็นอีกคนหนึ่ง เขาทุ่มเทกับการฝึกซ้อมราวกับคนบ้า ทุกหยาดเหงื่อและแรงกายแรงใจถูกทุ่มลงไปในสนามฝึกซ้อม เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง แจ้งเกิดในสีเสื้อราชสีห์ Sporting Lisbon โรนัลโดพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เขาก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของ Sporting Lisbon และเริ่มแสดงให้โลกเห็นถึงพรสวรรค์ที่แท้จริง ด้วยทักษะการเลี้ยงบอลที่ยากจะจับตาย และความเร็วที่คู่ต่อสู้ต้องหวาดผวา เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ผู้เห็นเพชรในตม ในปี 2003 เกมอุ่นเครื่องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โรนัลโดโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือมนุษย์ จนไปเตะตาเซอร์อเล็กซ์ ฟาร์กูสัน ยอดผู้จัดการทีมปีศาจแดง เฟอร์กูสันมองเห็นบางสิ่งที่พิเศษในตัวเด็กหนุ่มคนนี้ ไม่ใช่แค่ทักษะ แต่คือจิตวิญญาณของนักสู้ เฟอร์กูสันไม่รอช้า เซ็นสัญญาคว้าตัวโรนัลโดมาร่วมทีม พร้อมมอบเสื้อหมายเลข7อันเป็นตำนาน ภายใต้การหล่อหลอมของเฟอร์กูสัน โรนัลโดถูกหล่อหลอมจากปีกจอมทริก ไปสู่เครื่องจักรทำประตูที่สมบูรณ์แบบ เขามีความเร็ว พลัง เทคนิค การยิงประตูด้วยเท้าทั้งสองข้าง และการโหม่งที่ทรงพลัง เขานำพายูไนเต็ดคว้าแชมป์มากมาย ทั้งพรีเมียร์ลีกและ UEFA Champions League และคว้าบอลลงดอร์ครั้งแรกในปี 2008 เขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วบนเวทีระดับสโมสร ราชันแห่งยุค CR7 ในชุดขาว ในปี 2009 โรนัลโดย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกในยุคนั้น ที่นี่เขาได้สร้างตำนานบทใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เขากลายเป็น CR7 ที่ทั่วโลกจดจำ
เขาทำลายสถิติการยิงประตูอย่างบ้าคลั่ง เป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร นำพาราชันชุดขาว คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ถึง 5 สมัย รวมถึง 3 สมัยติดต่อกันอย่างไม่เคยมีมาก่อน และคว้าบัลลงดอร์ได้อีก 4 ครั้ง รวมเป็น 5 สมัย การแข่งขันกับลีโอเนล เมสซี่ ยิ่งผลักดันให้เขาก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปอีกขั้น การเป็นตำนานทีมชาติ แชมป์ยูโร โรนัลโดยังคงเป็นกัปตันและผู้นำสูงสุดของทีมชาติโปรตุเกส เขานำพาทีมคว้าแชมป์ยูโร 2016 ซึ่งเป็นแชมป์เมเจอร์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของโปรตุเกส และตามด้วยแชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกในปี 2019 จิตวิญญาณแห่งการไม่ยอมแพ้ แม้จะอยู่ในช่วงปลายอาชีพ และย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบีย เขาก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น การฝึกซ้อมที่บ้าคลั่ง และความกระหายที่จะเป็นที่หนึ่ง บทสรุป เรื่องราวของคริสเตียโน่ โรนัลโดไม่ใช่แค่การเป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ แต่คือบทพิสูจน์ถึงพลังอำนาจของจิตใจมนุษย์ ที่สามารถเปลี่ยนคำดูถูกให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้ จากเด็กน้อยที่เติบโตมาจากความยากจนบนเกาะห่างไกล ต้องเผชิญหน้ากับคำดูถูก จากครูที่บอกว่า เขาไม่มีทางเป็นนักฟุตบอลได้หรอก แต่เขากลับนำบาดแผลนั้นมาเป็นเชื้อเพลิงผลักดันตัวเอง ก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรค พัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง จนกลายเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาได้พิสูจน์ให้ครูคนนั้นเห็น และพิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่าคำดูถูกใด ๆ ไม่สามารถหยุดยั้งความฝันที่ยิ่งใหญ่ได้ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง และมุ่งมั่นที่จะไล่ตามมันอย่างถึงที่สุด